Plus Plus เติมพลังบวกมีแต่ได้กับได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการ ปลดปล่อยจิตใจ คลิปนี้นะคะ เราจะมาผ่อนคลายแล้วก็ ปล่อยวาง จิตใจไปกับ Hypnotherapy เสียงนำสะกดจิตบำบัด เพื่อการปล่อยวางแล้วก็ปลดปล่อยความรู้สึก ความทรงจำ หรือสิ่งต่างๆที่ไม่ดีออกไป เพื่อให้จิตใจของคุณนั้นพร้อมเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยใจที่เบิกบานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ก่อนอื่นเลยขอให้คุณหาที่นั่งสบายๆค่ะ จะนั่งหรือจะนอนก็ได้นะคะ หลับตาลงเบาๆ วันนี้เราจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ให้แน่ใจว่าจะไม่มีเสียงโทรศัพท์หรือว่าใครจะเข้ามารบกวนคุณในขณะนี้นะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ของการทำสมาธิหรือการทำสะกดจิตบำบัด ที่ดีมากที่สุด
สหัสมาพินิตสาวุธังตรีเมขลัง
หากได้ที่นั่งสบายๆ หรือพร้อมแล้วก็
มารัง ทา
หายใจเข้าลึกๆค่ะ
วิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสะ
หายใจออกยาวๆ
ชยมังคลานิ ด้วย
หายใจเข้าลึกๆ
ผู้มีพระ
ช้าๆ
นั้นขอใช้มงมงคลทั้งนี้
นำความรู้สึกไปดูไปสำรวจ ร่างกายที่กำลังหายใจ
ขอชัยมงคลทั้งหลายจง มีแก่ข้า
หายใจออกยาวๆ เห็นร่างกายนี้ หายใจออก ทุกครั้งที่คุณหายใจออก คุณได้นำพาความตึงเครียด
ทั้งหลาย
ออกไปจากร่างกาย รู้สึกถึงลมหายใจ ที่ไหลผ่านเข้าออก ร่างกายช้าๆ ทุกครั้งที่หายใจเข้า คุณได้นำพาอากาศบริสุทธิ์ และทำให้ร่างกายผ่อนคลายลง ทุกครั้งที่หายใจออก คุณได้พาความตึงเครียด ความกังวล ออกไป จากร่างกายคุณ คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่หายใจเข้า ทุกส่วนของร่างกายของคุณ ค่อยๆผ่อนคลายลง เริ่มตั้งแต่ ระหว่างคิ้ว โหนกแก้ม ริมฝีปาก ลำคอ หัวไหล่ แขน ตัว ขา และฝ่าเท้า ปล่อยให้ร่างกายของคุณนั้น รู้สึกเป็นอิสระ รู้สึกจมลงไปกับพื้นผิว ที่รองรับ รู้สึก ไม่มีร่างกายนี้ ปล่อยให้จิตใจของคุณเป็นอิสระ ผ่อนคลายฝ่าเท้า ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย อย่างสมบูรณ์แบบ คุณรู้สึก ถึงความสงบ ความสบาย ที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย และทุกครั้งที่คุณได้ยินเสียงนำสมาธินี้ คุณรู้สึกผ่อนคลาย มากขึ้น มากขึ้น รู้สึกเป็นอิสระ มากขึ้น และมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ คุณรู้สึกผ่อนคลาย อย่างที่สุด ปล่อยให้เปลือกตาของคุณนั้น หนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ ลมหายใจของคุณนั้น เริ่มแผ่วเบา จิตใจของคุณนั้น เริ่มสงบนิ่ง เหมือนพื้นน้ำ ที่ไร้ ละลอกคลื่น ทุกครั้งที่คุณได้ยินเสียงนี้ คุณกำลังจมดิ่ง ลงสู่ภวังค์ ลึกลงไป ลึกลงไปเรื่อยๆ ทุกเสียงรอบตัวคุณ เริ่มเลือนลาง และจางหายไป คุณได้ยินเพียงแต่ เสียงนำสะกดจิตนี้ มันทำให้คุณรู้สึกเบา สบาย เหมือนกำลังล่องลอย อยู่บนท้องฟ้า ตอนนี้ คุณเป็นอิสระ เหนือพันธนาการ ทั้งหลายทั้งปวงแล้ว คุณไม่มีสิ่งใด ให้ต้องเป็นกังวล อีกต่อไป สัมผัสความรู้สึกนี้ สักครู่หนึ่ง ตอนนี้ ลองนึกถึงสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่คุณอยาก ปล่อยวางมันลงไป ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ความทรงจำ หรือสิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจ เสียใจ หรือผิดหวัง สิ่งใดที่กำลังหนักอึ้ง อยู่ในใจของคุณณตอนนี้ คุณเห็นสิ่งเหล่านั้น กำลังล่องลอยออกไป ลอยออกไปไกลเหมือนลูกโป่ง ที่กำลัง ขึ้นสู่ท้องฟ้า ปล่อยให้ความรู้สึก ความทรงจำ สิ่งต่างๆที่ไม่ดี ปล่อยให้มันหลุดลอยออกไป ไปกับลูกโป่งเหล่านั้น ที่ค่อยๆลอยหายลับไป ในกลีบเมฆ คุณมองดู ลูกโป่งนั้น ลอยไกลขึ้น ไกลขึ้นจนลับตา คุณรู้สึก ถึงความเบา สบาย ที่เกิดขึ้นกับคุณ มากกว่าครั้งไหนๆ เมื่อคุณได้ปลดปล่อย สิ่งที่ไม่ดีออกไป ตอนนี้ คุณเป็นอิสระ มากกว่าครั้งไหนๆ ตอนนี้ จิตใจของคุณ ว่างเปล่า บริสุทธิ์ เหมือนผืนผ้าใบผืนใหม่เอี่ยม ที่พร้อมจะแต่งแต้ม ด้วยสีสันใหม่ๆ คุณพร้อม ที่จะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งความสุข ความรัก ความสำเร็จ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา ปีใหม่นี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆ ในชีวิตคุณ เชื่อมั่น ในพลังของตัวคุณเอง คุณทำได้ คุณมีทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่จะใช้ชีวิตตามที่คุณหวัง และคุณคู่ควร กับสิ่งดีๆ ในชีวิต ทุกสิ่งที่คุณเชื่อ และทุกสิ่งที่คุณศรัทธา นั่นคือคำทำนายอนาคตของคุณ อดีตที่คุณปล่อยวาง คือสะพานที่เชื่อมโยง รากฐานที่ส่งต่อให้คุณนั้นแข็งแกร่ง และเติบโต จำไว้เสมอว่า คุณมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ ที่พร้อม สร้างชีวิต ในแบบที่คุณฝัน ตอนนี้ ขอให้คุณซึมซับ ช่วงเวลาแห่งความ ผ่อนคลายนี้ ช่วงเวลาที่คุณได้ปลดปล่อย ความรู้สึก ต่างๆนานาที่ท่วมท้น ออกไปจากจิตใจของคุณ ความรู้สึก ที่คุณได้เติมเต็ม ตัวเองด้วยศักยภาพที่คุณพร้อมมีในตัวคุณเอง ทั้งความเชื่อ ความศรัทธา จากตัวคุณเองนั้น คือคำทำนาย อนาคต ของคุณเอง จากนี้ ค่อยๆรู้สึกตัวช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ
กรีเมขลัง อุทิตาโครัสเสนมา
หายใจออก
ทานาทิ
ให้แรงขึ้น
ทิมา ชิตวา
ค่อยๆขยับนิ้วมือ ขยับนิ้วเท้า นำความรู้สึก กลับมาที่ร่างกายและลมหายใจของคุณ สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วยิ้มกว้างๆให้กับตัวเอง ลืมตาขึ้น ช้าๆ ขอบคุณ ที่ร่วมเดินทาง ไปกับเสียงนำสะกดจิตในครั้งนี้ ขอให้คุณมีความสุข แข็งแรง มีสุขภาพดีทั้งร่างกาย และจิตใจ ตลอดปีนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สหัสมาภินิตสาวุธังตรีเมขลัง อุทิตาโครัสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ ด้วยเดชะของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นขอใช้วงมงคล ทั้งมีแก่ข้าเจ้า โอมชัยมงคล ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ข้าเจ้า โอมชัยมงคล ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ข้าเจ้า